สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกับป้าหน่อยอีกแล้วค่ะ วันนี้ป้าจะมาสอนปั่นนะ เมนูก็คือโกโก้โอริโอ้คาราเมลปั่นค่ะ ขนาดแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ป้าใช้โกโก้ของทิวลิปนะ เลือกใช้สีเข้มนะคะเพื่อนๆ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ แล้วแต่เพื่อนๆนำมาใช้เลยนะคะ แล้วก็โอริโอนะคะ ป้าใช้เป็นห่อแบบนี้นะ เก็บรักษาง่ายนะคะเพื่อนๆ ไม่นิ่มไปก่อนนะ ก็ใช้สามชิ้นนะคะ หนึ่งห่อมีสามชิ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชงกันเลยค่ะ เราใช้ผงโกโก้นะคะที่สามช้อนชาพูนๆเลย เพื่อนๆจะใช้โกโก้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลือกนำมาใช้เลยนะ อ่า สามช้อนชาพูนๆนะคะ ต่อมาตามด้วยน้ำร้อนค่ะ ใช้ที่ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร เราก็ชงโกโก้ให้เขาละลายก่อนนะคะ อ่ะ เขาก็จะหนืดๆเหนียวๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ต่อมาตามด้วยครีมเทียมค่ะ ใช้ที่สองช้อนชาพูนๆค่ะ ต่อมาตามด้วยนมข้นหวาน สามสิบมิลลิลิตร ต่อมาเป็นไซรัปคาราเมลนะคะ ป้าใช้ของยี่ห้อลินนะ ที่ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยนมข้นจืดค่ะ ที่ สี่สิบห้ามิลลิลิตร สเกลแก้วป้าสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ นะ ป้าเลยใช้เต็มแก้วเลยนะคะ ชงส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเรานำน้ำแข็งนะคะ ที่พูนแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ แล้วเราก็ใส่เพิ่มไปอีกนิดหน่อยนะ ลงโถปั่นแล้วก็ส่วนผสมที่เราชงไว้นะ เทลงไปปั่นพร้อมกันเลยค่ะ ระหว่างรอปั่นนะ เดี๋ยวเรามาใช้คาราเมลนะคะ ตัวท็อปปิ้งนะ ป้าใช้ของลินนะคะ เอามาตกแต่งรอบๆแก้วค่ะ เพิ่มความน่าทานแล้วก็สวยงามด้วยนะ โอริโอที่เราใช้นะคะ วันนี้ใช้ สาม ชิ้นเนาะ เราทำการปั่นเนี่ยใช้ สอง ชิ้นแล้วก็อีก หนึ่ง ชิ้นนะคะ เอาช้อนมาทุบๆเขากดๆเขานิดนึงนะคะ เอาไว้ตกแต่งโรย โรยท็อปปิ้งนะคะเพื่อนๆ กดๆเขาแบบนี้นะ อีกสองชิ้นที่เหลือนะคะ เดี๋ยวเรานำลงไปปั่นนะคะ กดปั่นสัก สองถึงสาม ครั้งนะคะ ให้เขาพอแตกไม่ต้องปั่นละเอียดนะคะเพื่อนๆ ส่วนราคาขายนะคะเพื่อนๆ ปกติแล้วเป็นเมนูปั่นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เนี่ยก็อยู่ที่ สามสิบ บาทเนาะ เราบวกโอริโอเข้าไปด้วยก็เป็น สามสิบห้า บาท หรือเพื่อนๆจะคิดค่าคาราเมลไปอีกก็เป็น สี่สิบ บาทได้เลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ปั่นได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นำลงใส่แก้วเลยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานำโอริโอนะคะ มาโรยเป็นท็อปปิ้งนะ แล้วก็คาราเมลด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็โรยเป็นท็อปปิ้ง แล้วก็เพิ่มความสวยงามด้วยนะ น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสูตรการชงวิธีการชงก็สอบถามป้าเข้ามาได้นะคะ ป้ายินดีตอบให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้ว ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ